สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยการาจครับ วันนี้จะมายกเกียร์ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ 360 ZF ครับ ZF
อันนั้นอะไรทำมาเล็กหล่อ นี่เงากิ๊บ
ไอเกียร์ ก้อนนะ ใช้ควงด้วย สินะ 12 นาทีแล้ว 24เอง 24
24นะ24
จะตั้งอยู่ที่ 42 นะครับจาก
ไข่เหรอเลย
ตีนผี
เสือ
ลงไปเดือยนะครับ
เสือเนี่ย
สไตล์ช่างน้อยนะครับ 42 ตั้งที่ 42 นะครับ แทงเข้าไปเดือย ก็เดือยนะครับ พอตั้งเสร็จก็ล็อก ตัวล็อกน็อตนะครับ
อะไร ไหนรีบ ฮะ ไม่รีบวิ่งอ่ะ
ตั้ง 42 นะครับ ตั้งจากนี่ถึงเดือยเฟือง ครับนี่ก็ยกขึ้นมาแล้วนะครับ ยึดน็อตเรียบร้อย ก็เหลือประกอบ ไอ้หม้อลมคลัตช์ด้านล่าง ยัดเข้าไปแล้วก็ เพลากลาง ประกอบสายไฟ ก็ลอง test ดูนะครับ แล้วก็จะปิดแผง เราจะตัดภาพไปตอน test เลยนะครับ
เอ้ยมุดอ่ะ นี่ เดี๋ยวยึดตรงไหน
12ลองเทสด้วย ก็จะเตรียมตัวลอง เข้าเกียร์ดูนะครับ จากสตาร์ทเครื่องก็เสียงเงียบดีนะครับ เสียงเกียร์เงียบดี อาจจะลองเข้าเกียร์นะครับ ถือว่าคลัตช์ยังต่ำอยู่นะครับเดี๋ยวจะตั้งเข้าไปอีก ก็คลัตช์ต่ำนะครับ ด้านบนห่างนะครับคลัตช์บน คลัตช์บนห่างนะครับ เดี๋ยวช่างน้อยจะตั้ง คลัตช์บน ให้ยัน กว่าเดิมสักหน่อยนะครับ ครับก็ตั้งแล้วนะครับเบอร์12สากคลัตช์ด้านบน ก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ห่างเกินไปนะครับ เราจะลองเข้าเกียร์ใหม่ดูนะครับ ก็จะลองเข้าเกียร์ใหม่ดูนะครับ ลองเข้าเกียร์นะครับ ปึ๊บ เข้าง่ายนะครับออกตัวไม่กระตุก ถอยยาวๆ นิ่มนะครับนิ่ม สวยงามครับสวยงาม เดินหน้านะครับ โอ้ โอเคครับ สาขาบนช่างน้อยก็จะตั้งประมาณ 3-4 เกลียวนะครับ มาตรฐาน 0 3-4 เกลียวสาขาบน เสียงเกียร์เงียบมากนะครับ ก็จะเหลือก็ปิดแผง แล้วก็ใส่คาน สายลม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างน้อยการาจด้วยครับ สวัสดีครับยกเกียร์ 360 ZF